Stop, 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 stop.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hitztheme Channel นะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งเกี่ยวกับการทำเว็บไซต์ด้วย Joomla วันนี้นะครับเราจะอยู่ใน playlist ของ Page Builder CK กันนะครับ ต้องบอกก่อนว่านะครับหลายๆคนนะครับได้นำเจ้า Page builder ck ตัวนี้นะครับนำไปใช้งานในส่วนของตัวที่เป็นคอนเทนต์กันก็เยอะแล้วนะครับ มีการนะครับแอดไลน์เข้ามาพูดคุยนะครับ สอบถามถึงการใช้งานนะครับ แล้วก็ผมได้แนะนำในการแก้ไขปัญหาต่างๆ ไปแล้ว แต่ว่ามีอยู่เรื่องหนึ่งนะครับที่หลายๆ คนอาจจะยังไม่เข้าใจนะครับ ไปทำในเรื่องของการใช้งานในส่วนของ User นะครับ มีการ add กลุ่มนะครับ add user ใหม่นะครับ เพื่อที่จะใช้งานในการใส่ในเรื่องของ article สำหรับ user นั้นๆนะครับ หรือว่ากลุ่มนั้นๆนะครับ แต่ว่านะครับการใช้งานในส่วนของ Page Builder เนี่ยเขาก็จะมีในเรื่องของ Permission แล้วก็เรื่องของ Filter ที่เราจะต้องมีการกำหนดเพิ่มเติมนะครับทำให้นะครับหลายๆ คนที่นำเจ้า Page Builder ไปใช้ร่วมกับ User ใหม่หรือว่ากลุ่มใหม่ที่ได้สร้างขึ้นเนี่ย เวลา new ใน Page Builder แล้วก็จะเกิด error message ขึ้นมานะครับ หรือแม้กระทั่งก็จะเกิดเป็นคลาสนะครับที่ติดเข้ามาที่ row แถวแรกตลอดเวลานะครับทำให้นะครับเวลานำไปใช้งานเนี่ยมันก็จะไม่สมบูรณ์นั่นเอง วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับวิธีการแก้ไขนะครับ การกำหนดในเรื่องของ permission นะครับ และการกำหนดในเรื่องของ filter text สำหรับ Page builder ck นั่นเองนะครับ เพื่อนๆจะได้นำไปใช้ในเรื่องของตัว Page builder ck กับการกำหนด user group ต่างๆเนี่ยได้อย่างถูกต้องนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ เพื่อเป็นการสนับสนุนผมและช่องของเรานะครับ อย่าลืมกด Subscribe นะครับ หรือว่ากดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ หรือว่าจะกดแชร์นะครับ แนะนำคลิปนี้ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ แนะนำให้กับเพื่อนๆ หรือหลาย ๆ คนที่อยากทำเว็บไซต์ด้วย Joomla เนี่ย จะได้สามารถทำเว็บไซต์ด้วย Joomla ได้อย่างง่ายดายมากยิ่งขึ้นนะครับผม โอเคครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้ว ไปติดตามชมกันครับผม ไปดูกันเลย โอเคครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงนะครับในเรื่องของการใช้งานนะครับในส่วนของ Page builder ck กันนะครับ มีหลายๆคนนะครับตอนนี้นะครับอย่างที่ผมบอกไปคือนำ Page builder ck นะครับไปใช้งานร่วมกับ Content นะครับซึ่งก็จะทำให้เราทำงานในเรื่องของ Content เนี่ยได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็มีหลายๆคนนะครับเริ่มใช้ในเรื่องของการกำหนด User นะครับกำหนดกลุ่มขึ้นมาใหม่นะครับเพื่อที่จะทำงานในเรื่องของ คอนเทนต์นั้นๆ เฉพาะ User นั้นๆ เกิดขึ้นนะครับ แต่ว่านะครับในการที่เราจะกำหนดกลุ่มนะครับหรือว่า User ขึ้นมาใหม่เนี่ยโดยที่เรานะครับทำการใช้ในเรื่องของ Page builder ck เนี่ยมันจะทำให้ในเรื่องของการจัดการหรือการทำงานเนี่ยไม่สมบูรณ์แบบนะครับ เพราะว่าการที่เราสร้างในเรื่องของ User ใหม่หรือว่ากลุ่มใหม่เข้าไปเนี่ย มันทำให้นะครับในเรื่องของสิทธิ์นะครับ permission หรือว่าในเรื่องของ filter เนี่ยมันยังเป็นในกลุ่มของregister ทั่วไปนะครับ ไม่สามารถที่จะจัดการได้เหมือนตอนที่เราเป็น administrator นั่นเองนะครับ เราจึงมีการจำเป็นที่จะต้องไปจัดการในเรื่องของ permission แล้วก็ filter ในส่วนนี้ เบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับว่ามันจะเกิดปัญหาอะไรเกิดขึ้นบ้างสำหรับ user ใหม่นะครับ โดยที่นะครับในที่นี้เนี่ยผมได้มีการสร้างกลุ่มนะครับ แล้วก็ user ใหม่ขึ้นมานะครับ โดยเป็น user กลุ่มทั่วไปนะครับ อยู่ในกลุ่มของregister นะครับ แล้วก็มีการสร้าง user ขึ้นมาด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะลองล็อกอินด้วย user ที่ผมสร้างขึ้นมาก่อนนะครับ โอเค demo นะครับ ใส่ password เข้าไป จากนั้นทำการล็อกอินนะครับล็อกอินนะครับโอเค ทีนี้ในกลุ่มที่เราทำการสร้างไปแล้วเนี่ยหลายๆ คนพอเข้าใจในเรื่องของการกำหนดสิทธิ์ในการเข้าหลังบ้านของกลุ่มไปแล้วถูกไหมครับ ก็จะมีการเปิดใช้งานในเรื่องของตัว content นะครับ แล้วก็การเข้าสู่ Access หลังบ้านของตัว Joomla แล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะมาดูกันนะครับ สมมติว่าผมไปที่ในส่วนของ Content Article นะครับ จากนั้นผมก็จะทำการทดสอบในการสร้างขึ้นมาใหม่นะครับ โอเค ทีนี้ผมก็จะสวิตช์ไปยัง Page builder ck นะครับนะครับ โอเค ยืนยันนะครับ โอเค พอเรามาที่ส่วนนี้ปุ๊บเนี่ย มันก็จะเกิด Error นะครับ แสดงนะครับในเรื่องของ Message บอกเราขึ้นมานะครับ เป็น Message Pop up ขึ้นมาแบบนี้นะครับ รวมถึงนะครับก็จะมีในเรื่องของตัว Page Builder CK เองก็จะแจ้งมานะครับในเรื่องของ User Group นะครับ ในเรื่อง Text Filter อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ถ้าในกรณีแบบนี้นะครับเพื่อนๆนำไปใช้งานเนี่ยยังทำงานต่อเช่น สมมุติว่าผมสร้างเป็น test 6 แบบนี้นะครับ แล้วก็จะทำการสร้างในเรื่องของไอยังไม่สร้างก็ได้ทำการทดสอบเซฟเลยสมมติผมลองเซฟดูแบบนี้นะครับ จะเห็นว่าเมื่อเราเซฟปุ๊บเนี่ยมันจะเกิดในเรื่องของตัว คลาสนะครับในเรื่องของ gutter นะครับ data gutter ต่างๆ ที่มันเกิดขึ้นในการกำหนด role ของตัว Page Builder CK แสดงผลขึ้นมาด้วย เพราะว่าในส่วนนี้จะแสดงผลก็เพราะว่าตัวฟิลเตอร์ของตัว กรุ๊ปที่เราใช้อยู่เนี่ยนะครับมีการกำหนดใช้ฟิลเตอร์การแสดงผลทำให้นะครับมันจะไม่แสดงผลแบบที่เป็นรูปแบบตามปกตินะครับทำให้เกิดมีการกรองในเรื่องของข้อมูล จึงแสดงเป็นตัวคลาสแบบนี้เกิดขึ้นนั่นเองนะครับทีนี้ต่อให้เราทำการลบนะครับเราลบแบบนี้นะครับลบปุ๊บแล้วเราทำการเซฟใหม่นะครับ ก็จะไม่สามารถที่จะหายไปนะมันก็ยังเกิดขึ้นมาใหม่ หรือใครจะใส่เทคเข้าไปแบบนี้ก็จะใส่ไม่ได้นะครับ หรือจะดึง row ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็จะฟ้องมี error ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ในส่วนนี้ทำให้เราไม่สามารถสร้างงานได้ในส่วนของที่เป็นงานใหม่นะรวมถึงนะครับ กรณีถ้าเป็นงานเก่าด้วยนะครับ งานเก่าแบบนี้นะครับ ก็จะขึ้นแบบนี้เหมือนกัน แล้วยิ่งถ้าเราไปทำการเซฟทับแบบนี้นะครับ มันก็จะขึ้นเป็นแบบนี้ขึ้นมา เวลาเราไปดูที่หน้าเว็บไซต์เนี่ย มันก็จะขึ้นเป็นข้อความแบบนี้นะครับสมมติว่าผมตั้งเป็น future แบบนี้ทำการเซฟนะครับ จากนั้นนะครับเราจะลองไปดูที่หน้าเว็บไซต์กันนะครับผม refresh ขึ้นมานะครับ scroll ลงมา เห็นไหมครับว่ามันก็จะขึ้นเป็นคลาสแบบนี้เกิดขึ้นในทุกๆ article นะครับที่เราทำการสร้างขึ้นนั่นเองนะครับโอเค ทีนี้นะครับโอเคเรา close ออกมาก่อน ในกรณีแบบนี้เนี่ยถ้าเราอยู่ในกลุ่มถ้าเราล็อกอินอยู่ในส่วนของ User เนี่ยเราจะไม่สามารถจัดการในเรื่องของการแก้ปัญหาตรงส่วนนี้ได้ เราต้องทำการล็อกอินในส่วนของตัวที่เป็น Administrator ก่อนนะครับโอเค ผมก็จะ log out ก่อนนะครับ log out นะครับจากนั้นจะล็อกอินด้วย admin นะครับใส่ admin เข้าไปนะครับ password ล็อกอิน admin นะครับ เข้าไปแบบนี้ก่อนนะครับโอเค ทีนี้เราจะมาไล่กันนะครับ โดยปกติอย่างที่ผมบอกไปหลาย ๆ คนก็จะมาสร้างกลุ่มแบบนี้ถูกไหมครับ สร้างกลุ่มเพิ่มเติมเข้าไปในกลุ่มตรงนี้นะครับ ซึ่งในกลุ่มนี้นะครับ ผมก็วางไว้ใต้ในส่วนของตัวที่เป็น publisher นั่นเองนะครับ โดยที่ตอนนี้เนี่ยผมมีการสร้าง user ขึ้นมา 1 user อ่ะเราไปดูเรื่อง user ก่อนนะครับmanage user group ตรงนี้นะครับ จะเห็นว่าuser ที่เป็น demo ตัวเมื่อกี้ที่ผมล็อกอินเนี่ยนะครับ ก็จะอยู่ภายใต้กลุ่มที่เป็นregister นะครับ แล้วก็กลุ่ม demo นั่นเองนะครับ ถ้าเราคลิกเข้าไปแบบนี้นะครับ เรามาที่ในส่วนของตัว access user group นะครับ ในส่วนนี้เนี่ยนะครับจะบอกว่าเวลาเราจัดการ user เนี่ยนะครับ ถ้ากรณีเป็นกลุ่มที่เราทำการสร้างขึ้นมาใหม่เนี่ย ผมจะแนะนำว่าให้ select ในเรื่องเฉพาะตัวกลุ่มที่เป็นกลุ่มที่เราทำการสร้างขึ้นมาใหม่เท่านั้นนะครับดังนั้นในส่วนที่เป็น register ตัวนี้เนี่ยผมแนะนำว่าให้เอาออกนะครับ เพราะว่ามันจะมีในเรื่อง permission บางอย่างที่มากับกลุ่ม register เนี่ย ถ้าเราติ๊กคู่แบบนี้เนี่ยบางทีมันจะไม่สามารถใช้งานได้นั่นเอง ดังนั้น เวลาเรากำหนดในเรื่องของกลุ่มอะไรก็จะแนะนำว่าให้ user นั้นอยู่เฉพาะกลุ่มนั้นก่อนจะดีกว่าในส่วนนี้นะครับโอเค จากนั้นเราก็ทำการ save and close ได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับต่อไปนะครับเราจะเป็นการกำหนดในเรื่องของสิทธิ์นะครับ การจัดการในแต่ละส่วนก่อนที่จะไปใช้ในเรื่องของตัว Page Builder กันนะครับ ก่อนอื่นเลยให้เพื่อนๆมาที่ System นะครับ Global Configuration แบบนี้หลังจากที่เราเข้ามาในส่วนของตัวที่เป็น Global Configuration แล้วนะครับ อันดับแรกเนี่ยให้เรามาในเรื่องของ Permission ก่อนนะครับ คลิกที่ Permission ตรงนี้นะครับ ทีนี้ Permission ปุ๊บเนี่ยมันก็จะเป็นการกำหนดในเรื่องของสิทธิ์ในการจัดการนะครับ หรือการเข้าถึงในแต่ละส่วนของตัว Joomla ในส่วนของหลังบ้านแล้วนะครับ ให้เรามาในส่วนของ Group Demo ตัวนี้ก่อนนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยนะครับในส่วนของตัวที่เป็น Administrator เนี่ยถ้าเป็นการสร้างใหม่เนี่ยตัวนี้เนี่ยมันก็จะเป็นinherit ตัวนี้นะครับก็คือไม่ยอมในเรื่องของการให้ access เข้าสู่หลังบ้าน โดยปกติถ้าเพื่อนๆรู้แล้วเนี่ยก็จะมาเปิดในส่วนนี้เป็น always ไปแบบนี้นะครับ ก็จะสามารถทำให้ในส่วนของตัวหลังบ้านเนี่ยตัวกรุ๊ปตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะล็อกอินเข้ามาได้นั่นเองนะครับ ในส่วนนี้เราก็จะทำการ always ในเรื่องของ administrator login ในส่วนนี้นะครับ ส่วนอื่นๆนะครับก็จะมีในเรื่องของ create delete edit นะครับ เราก็สามารถที่จะเปิดใช้งานในส่วนนี้ได้นะครับ ต่อมาส่วนที่ 2 ที่เราต้องดูก็คือในเรื่องของตัวที่เป็น article นะครับคลิกที่ article แบบนี้นะครับ ในกลุ่ม group demo ตัวที่เราสร้างขึ้นเราก็ให้มาในกลุ่มนี้เหมือนเดิมนะครับ ทีนี้เนี่ยเราก็จะมาดูในเรื่องของตัวจัดการในเรื่องของตัว article นะครับ โดยปกตินะครับในส่วนนี้เนี่ยเราก็จะมีการเปิดในเรื่องของตัว article ในการจัดการ เช่น Access Administrator Interface ตัวนี้เราต้อง always ให้สามารถจัดการในเรื่องของตัว article ได้ในส่วนนี้นะครับ create delete พวกนี้เราก็ต้อง always ให้เขาสามารถจัดการได้เหมือนกันนะครับ ดังนั้นนะครับการที่เรากำหนดตัวนี้จะทำให้เราเข้าสู่ตัว article นะครับในการจัดการได้นะครับในส่วนนี้ โอเค ต่อมานะครับในหลังจากที่เราดูในเรื่อง article เสร็จปุ๊บ เราก็จะมาดูในส่วนของตัว Page builder CK กันนะครับPage builder CK ในส่วนนี้นะครับ ทีนี้นะครับ Page builder CK เนี่ยในการที่เราสร้างกลุ่มเขาขึ้นมาเนี่ยเมื่อเราเข้ามาในส่วนของ permission เนี่ยจะเห็นว่าในการ access administrator ของ interface ของตัว Page builder CK ตัวนี้เนี่ยมันยังเป็น inherit อยู่เลยก็คือไม่ได้เปิดให้ใช้งานในส่วนนี้ ดังนั้นในกลุ่มกลุ่มตัว demo ที่ผมสร้างขึ้นเนี่ยจึงมีความจำเป็นที่จะต้องเปิดใช้งานในส่วนนี้เป็น always นะครับเพื่อให้สามารถจัดการในเรื่องของตัว Page builder CK ได้อย่างเต็มที่นั่นเองนะครับแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้เปิดในเรื่องของตัว config ก็ได้เราเปิดเฉพาะเรื่องของการ access administrator interface นั่นเองนะครับ ส่วนอื่นๆนะครับที่เป็นพวก create delete พวกนี้นะครับ เราก็ต้องเป็น always นะครับให้เป็นสีเขียวแบบนี้ตามที่เราเห็นแบบนี้นะครับ ส่วนอื่นเราก็เปิดใช้งานได้ อีกส่วนหนึ่งที่เราต้องเปิดผมเกือบลืมไป ก็คือในเรื่องของ item access right ตัวนี้นะครับ เราก็ต้องเปิดใช้งานตัวนี้นะครับให้เป็นสีเขียวเป็น always เป็นแบบนี้นะครับ ส่วน front end edit นะครับ ถ้าเราต้องการใช้เราก็ always ด้วยในส่วนนี้นะครับ โอเค ตอนนี้เรากำหนดในเรื่องของตัวสิทธิ์ของตัว Page builder CK แล้วนะครับ เราก็ทำการเซฟได้เลยนะครับในส่วนนี้นะครับ ตอนนี้เสร็จกำหนดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมานะครับเราก็จะมาจัดการในเรื่องของฟิลเตอร์กันนะครับ ซึ่งในเรื่องของตัวฟิลเตอร์เนี่ยนะครับมันจะอยู่ในส่วนของตัว global configuration นะครับ ให้เราคลิกที่ global อีกทีหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับ จากนั้นมาที่ Text filter ตัวนี้นะครับ แท็บที่ถัดมาก่อนถึง permission นะครับเราคลิกกลับมาอีกทีหนึ่งนะครับ ในส่วนนี้เนี่ยนะครับเขาก็จะมีการกำหนดนะครับในเรื่องของตัวฟิลเตอร์นะครับกรองนะครับการแสดงผลของข้อมูลนะครับในหน้าคอนเทนต์ข้อมูลต่างๆของเราเนี่ยนะครับ โดยที่นะครับในส่วนของ Group Demo ตัวนี้นะครับมันก็จะเป็นตัว default นะครับforbidden ตัวนี้นะครับ list ตัวนี้อยู่นะครับ ซึ่งทำให้เราไม่สามารถที่จะทำในเรื่องของข้อมูลนะครับ หรือว่าโชว์ข้อมูลได้ตามปกติ ก็จะเกิดเป็น cluster data อย่างที่เราเห็นในคอนเทนต์นั่นเองนะครับ เราก็จะมาทำการเปลี่ยนตัวนี้ให้เหมือนกับในส่วนของตัวที่เป็นadministrator นั่นเองนะครับ เราก็เลือกเป็น no filter ไปนะ คือในส่วนของ super user แบบนี้นะครับ ก็จะเป็น no filter แบบนี้ เราก็จะเลือกกลุ่มนี้นะครับให้เหมือนกันก็คือเป็น no filter นั่นเองนะครับ โอเค จากนั้นเมื่อเราเปลี่ยนเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ทำการ save and close ได้เลยนะครับ โอเค ทีนี้เรากำหนด 1 นะครับ เรื่องของ permission นะครับ permission เช็ค 3 ส่วนก็คือ 1 เรื่องของ global configuration เรื่องของ article นะครับ แล้วก็เรื่องของ page builder ck นะครับ 2 คือในเรื่องของตัวที่เป็น filter นะครับ ในส่วนของ group นะครับ เราก็จะเลือกเป็น no filter นั่นเองนะครับ ในส่วนนี้ เมื่อเรากำหนดเสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็จะมาทำการทดสอบในส่วนของ user กันนะครับเราไปที่ account ของ admin log out ก่อนนะครับ จากนั้นเราลอง demo ใหม่นะครับลอง log in เข้าไปใหม่ Login นะครับ พอ login ปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นในเรื่องของตัว Page Builder ขึ้นมาก็ไม่ต้องตกใจเป็นเรื่องปกติ เพราะว่าเราเปิดในเรื่องของการ Access ในส่วนนี้นะครับ แต่ว่าในส่วน Article เรากลับไปใหม่นะครับ สมมุติว่าเราสร้างขึ้นมาใหม่อีกนะครับ เมื่อกี้เป็น test 6 ใช่ไหมครับผมสวิตช์ก่อนนะครับ สวิตช์มาปุ๊บเห็นไหมครับ ตอนนี้เนี่ยในเรื่องของ Error นะที่มันแสดงผลตอนนี้ตอนแรกที่เราเข้ามาก่อนที่เราจะเปลี่ยนเนี่ยมันไม่มีแล้วนะ เพราะว่าเรามีการกำหนดสิทธิ์ในการจัดการของตัว user group demo ตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะผมมาลองการตัวนี้เป็น test 7 ใหม่ test 7 แบบนี้ผมทำการเซฟเลยนะครับเซฟนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้เราสามารถเซฟนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ class นะครับ หรือ class cluster ต่างๆ เนี่ย มันก็ไม่โชว์แล้ว เราสามารถลากข้อมูลนะครับเราสามารถจัดการข้อมูลได้ตามปกติแล้วในส่วนนี้นะครับแบ่งคอลัมน์นะ สร้าง row ขึ้นมาใส่รูปแบบนี้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะทำได้เรียบร้อย เมื่อเราทำการเซฟนะครับ ในเรื่องข้อมูลก็จะทำงานตามปกติแล้วนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะลองไปดูที่หน้าเว็บไซต์กันผมจะลองตั้งตัวนี้เป็น feature ไว้นะครับเซฟนะครับ จากนั้นลองไป refresh ใหม่นะอันนี้คือของเดิมที่เรามันขึ้นปัญหานะครับ ตอนแรกเรามาลอง refresh ดูนะครับ จะเห็นว่า test 7ก็ไม่มีปัญหาแล้วในส่วนนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราปิดเรื่องของ feature ก่อนนะครับ จากนั้น save and close ก่อนนะครับ กลับไปที่ในเรื่องของตัวประวัติความเป็นมานะครับ ตัวเมื่อกี้ที่เราเห็นมีตัว cluster error อยู่เห็นไหมครับ ให้เรา copy ในเรื่องของตัวข้อมูล หรือใครจะสร้าง row ขึ้นมาอีกอันนึงก่อนก็ได้นะครับ จากนั้นดึงในเรื่องของตัวข้อมูลเนี่ยขึ้นไปแทนอันนี้นะครับ แล้วก็ทำการลบนะครับในเรื่องของ row ที่มีปัญหาเนี่ยลบออกแบบนี้นะครับ ลบออกไปได้เลย แล้วก็ทำการเซฟอีกทีหนึ่งเดี๋ยวผมมีอีกตัวหนึ่งตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมทำการสร้าง row ก่อนแล้วก็ดึงรูปไปแทนแบบนี้นะครับ จากนั้นก็ลบในเรื่องของ row ที่มีปัญหานะครับ ลบไปแบบนี้นะครับ เราก็จะได้ข้อมูลแบบนี้ จากนั้นเราทำการเซฟนะครับ ก็จะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยปัญหาในเรื่องของตัว คลาสที่มันแสดงผลเนี่ยมันหายไปแล้ว เราลองมาดูในเรื่องของเว็บไซต์อีกทีหนึ่งหน้าเว็บไซต์นะครับ scroll ลงมาเห็นไหมครับ ตรงนี้ก็ไม่มีข้อมูลที่เป็นคลาสปัญหาของตัว Page builder CK แล้วนั่นเองนะครับ โอเคครับสำหรับในเรื่องของการจัดการเนี่ยก็ต้องบอกก่อนว่า คือเราต้องเข้าใจก่อนว่า Joomla เนี่ยมันมีความละเอียดอ่อนและเรื่องของการจัดการอ่ะค่อนข้างที่จะอิสระให้เราสามารถจัดการได้หลากหลาย แต่การจัดการได้หลากหลาย มันก็จะแลกกับการที่มีกระบวนการและขั้นตอนที่ซับซ้อนมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ แต่ทำให้เราสามารถจัดการในเรื่องของข้อมูลนะครับ หรือว่าองค์ประกอบเนี่ยได้ละเอียดขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ โอเคครับสำหรับในเรื่องของการจัดการตัว user group นะครับสำหรับการใช้ในส่วนของตัว Page builder CK เนี่ยมันก็คงมีเพียงเท่านี้ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วย อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องนะครับ และถ้าใครมีปัญหาในการใช้งานก็คอมเมนต์สอบถามไปด้านล่างได้เลย ยังไงเดี๋ยวผมจะเข้ามาตอบอีกทีนึง โอเคครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อน ขอบคุณที่ติดตามกันมาตลอดนะครับผม สวัสดีครับ